สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับ BasterST นะครับ วันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นนะฮะที่ โดยกิจกรรมเนี่ย จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ โดยเราจะแจกแร็ก ตัวที่ได้มีการ spoil ออกมานะครับต้องบอกว่า เป็นตัวที่ผมรอเหมือนกันนะครับ โดยคนที่แจกเนี่ยก็จะเป็นผมนะครับ แต่ว่าคนผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็คือคุณคิงเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็ เขาคือผู้ที่จะแจกพวกเรานะครับ แต่ผมจะเป็นคนดำเนินการเองนะครับ เราก็จะมาแจกเพียงทำตามกติกากิจกรรมใหม่นี้เลยนะครับ กติกาคือทุกคนนะฮะต้อง ถ่ายภาพ ตอนเล่น ROV นะครับ หรือถ่ายภาพตอน คุณเข้าเกม ROV นะครับ แล้ว เข้าไปเม้นภาพ ตรงลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ภาพนี้ก็ต้องเป็นภาพแบบ ที่เห็นแล้วมันแบบ สุดๆอ่ะ คือเห็นแล้วมันแปลกๆนะครับ ก็ อย่าแปลกมากนะครับ เอาแบบแปลกๆนะฮะ โดนใจอ่ะนะครับ เข้าไปเม้นได้เลย ผมนะฮะจะทำการสุ่มมา3ภาพนะฮะ แล้วก็เอามาวัดกัน แล้วเราจะเลือก1ภาพเท่านั้นนะครับ ที่โดนใจที่สุดนะครับ และแจกไปฟรีๆกันเลย1ตัวนะฮะ แร็ก1ตัวนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็กิจกรรมง่ายๆนะครับ ที่คุณสามารถเข้ามาร่วมทำกิจกรรมง่ายๆนี้ได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณพี่คิงด้วยนะครับ ที่ เป็นคนผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ที่แจกสำหรับคนที่อยากเล่นจริงๆนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เขาเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย
I'm like,